เขาก็จะแปลอย่างนี้ครับหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็จะมาแปลเป็นภาษา
สวัสดีค่ะพี่พี่น้องๆนะครอบครัวเหิงจี้
มีทุกภาษา แอปตัวนี้มีหลายภาษา
นะที่น่ารักนะทุกท่านเลยนะคะ อันนี้ น้ำในชุมชนนะคะ ประจำเดือนกันยายนนะคะ งาน
อ๋อมันเป็นแค่นั่น
ร่วมงานสังฆทานนะคะกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ท่านเจ้าอาวาสที่
ไม่พิมพ์
ท่านก็ร่วมบริจาค ด้วยนะคะ
one two three four five six seven eight
เดือนละร้อยเหมือนพวกเราเลยนะคะ และพวกเราก็เอาโควต้าอื่นนะคะมาช่วยท่านด้วยนะคะ
แล้วเขาก็จะแปลให้
ใน วันนี้นะคะ
เป็นข้อความก็มีนะครับ
หนึ่งพันแปดสิบ ขวดนะคะ
ดูได้
ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่ช่วยกันนะบริจาคเงินของท่านนะคะ
ภาษาจีนก็มีครับแต่ภาษาลาวเขายังไม่ได้
เพื่อที่จะนำน้ำแมกเนติกมาแบ่งปันให้กับพี่ๆน้องๆของเรานะคะเห็นไหมคะ
อืมภาษาลาวยังไม่ครับ ภาษาลาวยัง ผมกดหาอยู่ครับ
ตอนนี้เป็นอันนี้เป็นอันที่หนึ่งอันนี้เป็นอันที่สองนะคะเป็นน้ำแพ็คที่สองที่ได้เข้ามาร่วมบริจาคนะคะ
แต่ส่วนมาก คนลาวก็จะใช้แปล
กับที่วัดท่าวังหินนะคะ
ตัวนี้ผมไม่รู้ผมเพิ่งมาเล่น
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจกับ
มีคนสอนมาก็
พี่ๆน้องๆทุกคนเลยเห็นไหมคะกุฏิเจ้าอาวาสวันที่สี่เมษายนวันที่ สี่เมษายนนะ
แต่ถ้าเราเปิดหน้าขึ้นมาแล้วเราเอามือไป
เดือนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะ
ไปอ่านเลยมันจะได้ไม่ดัง
ก็ เรารู้สึกยินดีนะคะที่ท่านเจ้าอาวาสนะคะ
ถ้าเราถ่ายไว้ก่อนแล้วก็เอาเข้าเครื่อง
สุขภาพ
มันจะไม่ได้ยินมันจะอยู่ดัง
ท่านดีขึ้นนะ เบาหวานความดันหัวใจนะ
มาแล้วมาแล้ว
เกา โรคไต
ก็มาอีกแล้ว
นะคะอันนี้ก็เป็นเครื่องนะคะ เครื่องที่ท่านได้ฉันนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่จบไปแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ความดีนะคะที่พวกเรายังได้ร่วมกันทำอยู่นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านมาณโอกาสนี้โอ้ เต่าเจ้าคือรู้เวลามาแท้เห็นไหมดูมาหาแจ๊ดเห็นไหม
อ๋อหลวงไม่ใช่ครับมาหาหลวงพ่อ
มามาหาหลวงพ่อด้วย
ปีนขึ้นมาหา
ทำไมทำไมเข้าซีนดีเนาะน่ารักน่ารักไงเจ้าแจ๊ดหนีอีกแล้วเห็นไหมฮะแจ๊ดหนีอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พระอาจารย์
อ๋อเขาจะขึ้นไปหาหลวงพ่อ
คอยดูนะคอยดูนะอ่าเต่าเต่ามาอีกแล้วอืม
เขาจะขึ้นไปหาหลวงพ่อ
คราวที่แล้วเนาะคราวที่แล้วเต่าก็มาคราวนี้เต่าก็มาอีกนะคะ
เวลา
อ่าพระอาจารย์ก็กำลังนะคะ
ครับ
อ่ากำลังกำลังมาทักทายเนาะอ่า
โอ้ไป คือ เอ้ยขี้ตมอ่ะ
ไปเที่ยวไหนมาก็ไม่รู้เลยนะคะโอ้ยน่ารักเชียวนะ
สายไปเล่นครับ
โดนโดน อ๋อพระอาจารย์เอา เอาขี้ดินออกจากไอ้ตรงนั้นให้นะขี้ตมหนานะก็เลยเขี่ยออกก่อน <laughs> ใช้มือพิเศษเขี่ยก่อนเลย <laughs> นะพระอาจารย์นะดูนี่ดูนี่ แจ๊ดแจ๊ดพอเห็นเต่ามานะเต่าวิ่งมาหาหนีเลยนะหนีหนีไปตรงนี้แล้วเนี่ยไปที่เดิมเขานั่นหลบเต่านะคราวที่แล้วเนาะอาจารย์เนาะพอหลบเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็วิ่งตามอย่างเงี้ย <laughs> ตามไปหาเดี๋ยวก็หนีอย่างเงี้ย วันนี้เต่ามาเยี่ยมอีกแล้วมาเมื่อไหร่เต่ามาหาเมื่อนั้นเลยนะ ก็รู้สึก ดีใจนะที่ได้เห็นพระอาจารย์พูดบอกว่า อ่ะต่อไปนะเดี๋ยวเออเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็มามาเห็นไหมทำน่ารักมากอ่าเดินเดินหาเดินหานะ ดีว่าพระอาจารย์ไม่กลัวนะคะ ถ้าเป็นแจ๊ดล่ะคะโดดแล้วค่ะโดดหนีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ไม่หนีนะคะอยู่อย่างนี้เลย
ไปหา
ถือด้วยอ๋อเธอจะมาหาฉันนะฉันก็จะกลัวเธออีกไหมจะกล้ามาไหมเนี่ยไม่กล้ามาหรอกมองหน้าน่ะไม่กล้ามาหรอกใช่ไหม มองหน้าไม่กล้าใช่ไหมนำมาหนีหลีว่าเอาว่าเอาว่ามาอยากมาหาพระอาจารย์นะ
บอกไก่ อยากมา
อันแน่เมื่อกี้ก็เขาก็มาหาแจ๊ดสมใจแล้วก็ก็จะไปเฝ้าพระอาจารย์แล้วทีเนี้ย ได้เวลาเฝ้าเออ
หลวงพ่อ
มาหาหลวงพ่อ
เย็นจะดื่ม
อยากดื่มน้ำแมกเนติกหรือเปล่าอืม
เพื่อน
อืมเปิดให้หนูกินด้วยนะมีโอกาสนะชักขวดนะอย่างเงี้ยว่าไง หลี
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เปื้อนเปื้อนเออเห็นไหมเนี่ย มาดูดีใจกับเขาไหมนี่นี่เห็นไหมเนี่ยน้ำเนี่ยน้ำพันกว่าขวดเลยลูกเอ้ยนี่เห็นไหมนี่
ไปลุยขี้ตมมาก ไปลุยขี้ตมมาก
ไปลุยขี้ตมมาแต่สายบูเนี่ยอืม
นะโอ้ บายบาย
สุดยอดเลยนะลุยขี้ตมมาสุดยอดเลยเราน่ะนะโอเคเลยนะ เอาเดี๋ยวคลิปน้ายาวไปนะเดี๋ยวคลิปน้ายาวไปเดี๋ยวขึ้น YouTube ไม่ได้อีกนะ
ถ้านั่งอยู่อย่างนี้มันจะขึ้นตักนอนตักเลย
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ อ๋ออ๋อเหรออ๋อน่ารักเชียวโอ้โห
โอ้แบบนี้เลยบ่ครับ